สวัสดีครับภูมิจากช่อง YouTube ภูมิใจนำเสนอ TikTok ภูมิคา ซี เอช นะครับผมเต็นท์ของผมที่คลองหลวงคลองสี่จังหวัดปทุมธานีนะครับลูกค้าสามารถ search ผ่าน Google Maps ได้เลย ภูมิใจนำเสนอเว้นทุกตัวช่องทางการติดต่อขึ้นให้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น คิว อาร์ Code หรือเบอร์โทรสำหรับ add ไลน์นะครับผมวันนี้มารีวิวการทำ car spa รถนะครับจริงๆอ่ะรับงานเรื่อยๆนะครับผมเพียงแต่ว่าลูกค้าหลายๆท่านไม่ค่อยสะดวกให้ออกสื่อเท่าไหร่นะครับแต่ท่านนี้นะครับลูกค้าสะดวกให้ผมออกสื่อเนาะแล้วก็ต้องเคลียร์ประเด็นเรื่องของราคาก่อนนะครับผมโอเคในส่วนของราคาการทำ car spa ผมต้องแจ้งลูกค้าก่อนว่าราคาเนี่ยจะอยู่ที่การประเมินของผมล้วนๆเลยนะครับผมไม่มีมาตรฐานกลางแต่เริ่มต้นที่ ห้าพัน บาทนะครับผมอ่ะอาจจะไปจบที่ หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน หมื่นหนึ่งนะครับอันนี้คือแล้วแต่คันนะครับเพราะว่าผมประเมินจากความสะอาดของตัวรถพื้นฐานมาก่อนด้วยนะครับหาบอกกันแบบตรงไปตรงมาอย่างคันนี้นะครับบอกเลยว่าคันนี้จบอยู่ที่ในส่วนของคอส ทำความสะอาดเนี่ยจบอยู่ที่ ห้าพัน บาท ซึ่งต้องบอกก่อนว่าแต่ละคันเนี่ยไม่เท่ากันอย่างคันนี้พื้นฐานมาค่อนข้างสะอาดอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็สมัยก่อนนะถ้าใครติดตามผมมานานนะครับผมอาจจะเป็นคนทำรถด้วยตัวเองนะครับเราก็เลยสามารถประเมินในส่วนของน้ำยานะครับที่จะใช้ทำความสะอาดได้ และยิ่งถ้าเป็นแบรนด์ที่ผมคุ้นเคยอย่าง mu เซเว่น อย่างเงี้ยครับเมื่อก่อนผมทำบ่อยมากนะครับผมก็เลยรู้ว่าโอเคประมาณนี้ควรจะใช้น้ำยากี่แกลลอนกี่ขวดกี่ถังนะครับผมคันนี้พื้นฐานท่านเจ้าของดูแลมาดีนะครับท่านเจ้าของเพิ่งซื้อรถมือสองมานะครับก็เลยฝากผมมาช่วยดูแลนะครับก็ทำความสะอาดตัวเบาะนะครับทั้งหมดสามแถวหรือผ้าหลังคามาซักถกพรมมาซักนะครับผมคันนี้เพิ่มเติมคือ service ในส่วนของการล้างห้องเครื่องให้ด้วยนะครับผมแล้วก็มีการเคลือบสีเก็บงานให้นะครับผมลงแว็กในบางจุดแต่ว่าไม่ได้รื้อคอนโซลซึ่งปัจจัยอะครับส่วนใหญ่ที่แพงราคาสวิงขึ้นสวิงลงอะครับจะอยู่ที่ตัวเบาะสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมถ้าใครเคยโทรมาสอบถามผมมั่นใจว่าหลายๆท่านน่าจะเคยเจอที่ผมแจ้งว่าโอเคไม่รวมค่าทำเบาะนะนะครับเพราะว่าเบาะแต่ละคันสภาพจะแตกต่างกันเลยอย่างคันนี้พื้นฐานดีเป็นเบาะหนังนะครับผมประเมินแล้วว่าใช้น้ำยาแค่แกลลอนเดียวในการทำความสะอาดได้นะครับ cost ของคันนี้ทั้งคันด้วยความที่ว่าเป็น ppv mpv นะครับหรือรถสามตอนเนาะสามแถวเนาะปกติแล้วเนี่ยเราจะคุยกันที่เลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้านะครับผมแต่คันนี้ถูกนะครับเพราะว่าทุกอย่างง่ายไปหมดนะครับผมอย่างผ้าหลังโคหลังคาอันนี้เราเรารู้สเกลอยู่แล้วนะครับผมอย่างถ้าเกิดว่าคันไหนเป็นเบาะผ้าก็อาจจะแพงขึ้นมาหน่อยแต่ถ้าเป็นเบาะผ้าที่มีความสะอาดก็ soft ลงไปนะครับผมก็ต้องแจ้งลูกค้ากันตามตรงแต่ยังไงเนี่ยเริ่มต้นที่ ห้าพัน บาทแน่นอนนะครับผมและคันนี้นะครับทางลูกค้านะครับผม edit ว่าอยากจะได้พรมปูแบบเต็มคันนะครับแจ้งก่อนว่าถ้าเป็นกรณีแบบนี้เนี่ยผมให้ลูกค้าสั่งมาลงที่ร้านผมได้เลยเดี๋ยวผมติดตั้งให้นะครับผมอันนี้เป็นพรมแบบ หก ดี นะครับผม หก ดี กับ เจ็ด ดี ถ้าเป็นตระกูล mu เซเว่นเนี่ยต่างกันตรงไหนนะครับต่างกันที่ช่องล่างถ้า เจ็ด ดี จะมีช่องล่างนี้มาด้วยนะครับแต่ถ้าถามผมก็ไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นนะครับในแง่ของการใช้งานนะครับไม่ได้ใช้แน่นอนอยู่แล้วทีนี้ประเด็นเรื่องของราคาเดี๋ยวลูกค้าต้องสงสัยว่าทำไมรถที่ลูกค้ามาฝากทำคาสปาเนี่ยถึงถูกกว่ารถที่ทำขายนะครับก็ต้องเรียนตามตรงว่าสองมาตรฐานนะครับผมอันนี้ผมพูดเรื่องจริงไม่ได้โกหกนะครับผมคือรถที่ลูกค้ามาฝากทำคาสปาส่วนใหญ่ครับจะเป็นรถที่ standby พร้อมใช้งานละผมก็จะบอกลูกค้าว่าทำแค่พอดูสวยงามสายตาก็พอแล้วนะครับจะแตกต่างกับรถที่ทำขายนะครับประเด็นหลักๆเลยหนึ่งคือเรื่องของการใช้น้ำยาเคมีนะครับจะพยายามใช้ให้น้อยที่สุดในรถที่ลูกค้ามาฝากทำคาสปานะครับพอรถที่ทำขายเนี่ยมันจะเป็นต้องใช้น้ำยาเคมีค่อนข้างรุนแรงนะครับต้องมีการเก็บสีชิ้นส่วนพลาสติกนะครับต้องมีการไล่ความชื้นและใช้น้ำมันป้องกันสนิมเนื่องจากว่าพอเราทำขายอ่ะรถเนี่ยเขาจะมาจอดอยู่เฉยๆเลยนะครับจะแตกต่างกับรถที่ลูกค้ามาทำคาสปานะครับอันนี้คือใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดทำความสะอาดให้ดูดีคือเพียงพอแล้วแต่ถ้าลูกค้า request ว่าอยากจะเนี้ยบเหมือนรถทำขายคือผมยินดีนะนะครับผมได้เงินเพิ่มด้วยนะครับแต่เรามองแล้วว่าโอเคลูกค้าทำเพื่ออยากจะให้มีความรู้สึกดีๆมากขึ้นนะครับบางอย่างเนี่ยอาทิเช่นชิ้นส่วนพลาสติกเนี่ย เราไม่มีความจำเป็นต้องเก็บสีก็ได้นะครับเอาให้มันเก่ากว่านี้ก่อนค่อยเก็บก็ได้นะครับแต่รถทำขายไม่ได้นะครับรถทำขายบางคันเนี่ยถ้ามันซีดแบบแบบแผงประตู mu เซเว่นคันนี้ต้องเก็บเลยนะครับผมก็จะมี moment คนละมุมกันเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ว่ารถที่ลูกค้ามาฝากทำคาสปานะครับผมถูกกว่ารถที่ผมทำขายนะครับผมก็เริ่มต้นที่ ห้าพัน บาทราคาบวกขึ้นเท่าไหร่ อยู่ที่การประเมินของผมอย่างเดียวนะครับผมแจ้งแบบนี้เลยตรงไปตรงมาเลยนะครับบางคันเลอะมากๆอาทิเช่นตอนนี้ผมอ่ะรับงานรถน้ำท่วมจากหาดใหญ่อยู่คันหนึ่งนะครับคันนั้นก็ทะลุเลขสามนะครับไม่ใช่ สามพัน นะครับ สามหมื่น นะครับผมก็ประมาณนี้และลูกค้าท่านใดนะครับต้องการให้ add on ในส่วนของ option ต่างๆนะครับผมจะให้ผมสั่งก็ได้หรือลูกค้าจะสั่งเองก็ได้นะครับผมก็ยินดีนะครับอย่างคันนี้ add on ในส่วนของพรมปูพื้น หก ดี เต็มคันมานะครับอันนี้ราคาดีเลยนะเดี๋ยวผมขออนุญาตปักตะกร้ามาให้ด้วยนะครับเผื่อใครอยากสั่งเพราะว่าตอนนี้ตกชุดหนึ่งลูกค้ากดโค้ดแล้วเรียบร้อยเนี่ยตกอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าบาทเองเต็มคันเลยนะครับผมผมว่าเข้าท่าดีนะสมัยก่อนผมยังซื้อกัน สองพัน สามพัน อยู่เลยนะครับถ้ายิ่งเป็นสมัยวัยรุ่นเนี่ย เจ็ดแปดพัน นะครับสำหรับพรมปูพื้นแบบเต็มแบบนี้นะครับแล้วก็อันนี้ถ้าเรื่องราคาไม่ใช่ปัญหานะครับในส่วนของการติดตั้งกล้องหน้ารถเนี่ยผมจะเชียร์ยี่ห้อนี้โซใหม่หรือเจ็ดสิบใหม่ไม่รู้ไม่รู้เรียกว่าอะไรนะครับแต่ทีนี้ต้องเรียนกันตามตรงว่าราคาก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับสำหรับกล้องนะครับแต่มองแล้วว่าในเรื่องของระยะเวลาการใช้งานความคมชัดเนี่ยผมว่าคุ้มที่สุดนะในชั่วโมงนี้ คือเขาไม่ใช่แบรนด์ที่ชัดที่สุดนะครับผมแค่ว่าบวกลบคูณหารแล้วเนี่ยครับราคาอย่างชุดนี้ลูกค้ากดโค้ดเรียบร้อยแล้วครับตกอยู่ สองพันเจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับรวม memory ด้วยนะครับผมก็เลยพยายามเชียร์ลูกค้าแบรนด์นี้ละกันอย่างตัวผมเองผมก็ใช้แบรนด์นี้อยู่นะครับ ตัวหนึ่งก็ใช้มาหลายปีแล้วนะครับอีกตัวหนึ่งก็เพิ่งติดประมาณปีนิดๆก็ไม่ได้เกิดปัญหาอะไรนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นงบประมาณแต่ละท่านไม่เท่ากันจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องใช้ตัวท็อปขนาดนี้ก็ได้นะครับอันนี้คือถ้าลูกค้าแกใส่รุ่นท็อปมาเลยเป็นกล้องหลังด้วยนะครับแต่ยังไงเนี่ยระมัดระวังเรื่องของสายไฟนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าเป็นรถทั่วๆไปซีดานแฮชแบ็กเนี่ยไม่เป็นประเด็นแต่ถ้าใครเป็นรถกระบะนะครับอ่ารถกระบะก็ยังไม่เท่าไหร่เพราะรถกระบะเนี่ยสามารถทิ่มสายเนี่ยลงไปด้านล่างได้แต่ถ้าเป็นรถ suv นะครับไม่ว่าจะเป็น fortuner mu เซเว่น นะครับเผื่อเรื่องของระยะสายให้ผมนิดนึงนะครับผมอย่างคันนี้อาจจะต้องตัดต่อสายไฟนะครับเนื่องจากว่าสายไฟยาวไม่พอนะครับผมแล้วก็ คันนี้นะครับถ้าลูกค้า add on ในส่วนของจอหน้ามานะครับผมอ่าผมไม่มั่นใจเรื่องของสเปคนะแต่น่าจะเป็นสเปคกลางๆแหละเพราะว่าดู cost ราคาครับตกอยู่ชุดหนึ่ง สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับพร้อมกล้องหลังเนาะ น่าจะเป็นตัว สามสิบสอง เลยนะถ้าถ้าผมดูไม่พลาดนะครับผมที่ผมเชียร์แบรนด์นี้แพลตินัมเนี่ยคือจริงๆแล้วก็ต้องเรียนตามตรงว่า เรื่องของคุณภาพไม่ได้ต่างกันเลยนะครับแต่ละแบรนด์ผมต้องแจ้งแบบนี้นะเอาแบบตรงไปตรงมาเลยแต่แค่ว่ารู้สึกว่าแบรนด์นี้เจ้านี้ดูคุยง่ายนะครับเคลมง่ายมีแอดมินดูแลตลอดเหตุผลผมมีแค่นี้จริงๆนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่า cost ต่างกันเยอะๆอาทิเช่นแบรนด์แบรนด์อื่นอ่าแบรนด์อื่นแล้วกันนะครับตกอยู่ สองพันสองร้อย แพลตินัมตกอยู่ สองพันเจ็ดร้อย อันนี้แล้วแต่มุมมองของลูกค้าเลยนะครับผมลูกค้าสามารถซื้อ สองพันสองร้อย ได้เลยเพราะอายุการใช้งานผมมั่นใจว่าเฉลี่ยใกล้เคียงกันหมดนะครับผมงานช่วงล่างนะครับลูกค้า add on เพิ่มนะครับแต่อันนี้ผมขออนุญาตซื้อที่ร้านอะไหล่เนาะเพราะว่าเวลาผิดเวลาเปลี่ยนง่ายกว่านะครับเน้นร้านอะไหล่ใกล้บ้านเพราะยังไงเนี่ย cost ของราคาช่วงล่างครับไม่ทิ้งกันเพราะเวลาเราสั่งช่วงล่างเนี่ยค่าส่งก็แพงเนื่องจากว่าช่วงล่างเนี่ยเขาน้ำหนักเยอะนะแต่รอบนี้เนี่ยผมเลือกแบรนด์ตองสามนะครับเหตุผลก็คือรถคันนี้ช่วงล่างยังดีอยู่แล้วก็องค์ประกอบโดยภาพรวมของตัวรถนะครับผมอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้เนี่ยถ้าเราใช้แบรนด์ตองห้านะครับผม มันจะแข็งเกินไปมันจะทำให้ balance ในส่วนของตัวช่วงล่างเนี่ยมันต่างกันในตัวที่เปลี่ยนเนี่ยมันก็จะแข็งปักเลยนะครับแต่ในส่วนของตัวอื่นเนี่ยมันก็เสื่อมสภาพไปตามอายุนะครับแต่ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้งานได้ดีนะครับผมก็เลยไม่ได้เปลี่ยนให้นะครับอยากจะให้ลูกค้า save cost ตรงนี้มากที่สุดนะครับผมเพราะว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้ได้อีกเป็นปีๆนะถ้าลูกค้าไม่ได้ขับรถแบบออฟโรดจริงๆนะครับผมแบรนด์นี้โอเคนะครับสามสามสาม ห้าห้าห้าเนี่ยใช้ได้แล้วก็จริงๆอ่ะอีกแบรนด์หนึ่งอ่ะที่ผมลองใช้แล้วผมว่า work นะครับเป็นแบรนด์ที่ตัว A นำหน้านะครับผมอ่าแต่ผมอ่ะพูดออกสื่อไม่ได้ถ้าพูดออกสื่อครับเหมือนน้ำมันเครื่องแบรนด์ H นะครับติดลิขสิทธิ์นะครับผมคลิปโดนแบนนะครับผมก็เลยโอเคเราโฆษณาเฉพาะแบรนด์ที่เขาอนุญาตให้เราออกสื่อแล้วกันนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็ยินดีรับดูแลนะครับผมทำความสะอาด car spa cost เท่าไหร่ตั้งงบเท่าไหร่นะครับลูกค้าบอกได้เลยนะครับปกติแล้วเนี่ยค่าเฉลี่ยเนี่ยคือเริ่มต้นที่ ห้าพัน หมด ถ้าไม่ได้แบบว่า diff กันจริงๆนะครับส่วนใหญ่ผมก็จะคุมไปที่ราคานี้ ซึ่งเป็นราคาที่ผมว่ากำลังเหมาะสมที่สุดแล้วกันนะครับผมก็ภาพรวมก็อาจจะแตกต่างกับสมัยก่อนที่ผมทำเองทั้งหมดนะครับเป็นในการฟอร์มทีมงานขึ้นมาแล้วเราลงไปควบคุมดูแลเนาะก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับผลงานการทำ car spa นะครับผมท่านใดต้องการปรึกษาเรื่องของราคานะครับสามารถ add ไลน์มาแล้วก็ส่งรูปมาประเมินราคาก่อนเบื้องต้นได้นะต้องใช้คำว่าเบื้องต้นนะครับสวิงขึ้นสวิงลงยังไงก็อาจจะไม่เยอะนะครับผมผมอยู่ที่คลองหลวงคลองสี่จังหวัดปทุมธานีนะครับก็ใครต้องการเอารถเข้ามาทำนัดได้นะครับผมใช้เวลาในการทำนานนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ